爱你中国
I love China รักจีนจัง
亲爱的母亲，我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจริงจังที่คิดถึงทุกท่านนะคะสำหรับในคลิปนี้เราไปติดตามเรื่องราวของคุณต้าเอส ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆค่ะ เรื่องราวของเธอแล้วก็สามีเก่า ก็เป็นการสาดโคลนที่แบบออนไลน์จริงๆนะคะระหว่างคุณต้าเอสค่ะและคุณหวังเสี่ยวเฟย ตรงนี้ยังคงร้อนแรงแบบต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะคุณหวังเสี่ยวเฟยสามีของคุณต้าเอสเนี่ยก็พลิกสถานการณ์นะคะด้วยการที่แบบออกมาแชร์ข้อมูลหลายๆอย่างของอดีตภรรยาสื่อไต้หวันยังคงรายงานค่ะปัญหาหลังการแยกทางของคุณต้าเอส และอดีตสามีของเธอนะคะคุณหวังเสี่ยวเฟยที่เหมือนว่าจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าคู่นั้นส่อแววว่าจะจบไม่สวยซะด้วยค่ะเมื่อคุณต้าเอสกล่าวหาว่าอดีตสามีของเธอไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูเธอห้าล้านดอลลาร์ไต้หวันก็คือประมาณห้าล้านบาทไทยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ตามกฎหมายสำหรับเรื่องนี้ทำเอาคุณหวังเสี่ยวเฟยนะคะออกมาโต้ค่ะว่าตั้งแต่เลิกกันเนี่ยเขาได้จ่ายเงินให้คุณต้าเอสไปแล้วถึงสี่สิบกว่าล้านหยวน หรือว่าราวๆกว่าสองร้อยล้านบาทเพื่อที่จะจ่ายค่าพี่เลี้ยงเด็กคนขับรถค่าเล่าเรียนลูกรวมไปจนถึงค่าน้ำและค่าไฟสำหรับคอนโดที่ต้าเอสอาศัยอยู่ด้วยคุณหวังเสี่ยวเฟยนะคะก็บอกว่าในฐานะผู้ชายแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณแต่งงานกันทำไมผมต้องจ่ายค่าไฟให้คุณอีกผมต้องจ่ายค่ารถให้คุณ จ่ายค่าคนรับใช้ และก็ไม่เคยค้างจ่ายค่าเรียนค่ากินอยู่ของลูกเลย นอกจากนี้เขายังกล่าวหาไปถึงสามีใหม่ของเธอด้วยนะคะซึ่งก็เป็นศิลปินชาวเกาหลีใต้ดีเจคูจุนยอบ หรือว่าดีเจคูคุณหวังเสี่ยวเฟยนั้นบอกว่าสามีใหม่ของคุณต้าเอสเนี่ยกำลังปอกลอกเธออยู่เพียงสามเดือนค่ะหลังหย่าและก็ในการออกมาตอบโต้ผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ย คุณหวังเสี่ยวเฟยก็ประชดดีเจคูด้วยนะคะสามีคนปัจจุบันของคุณต้าเอสเนี่ยบอกว่าไม่สามารถออกค่าใช้จ่ายต่างๆให้เธอได้เลย แม้แต่เตียงที่เธอใช้นอนอยู่ในตอนนี้ก็เป็นเตียงนอนแบรนด์เนมราคาถึงสองล้านหยวน ก็มาจากเงินของเขาด้วยได้ยินแบบนั้นนะคะคุณต้าเอสถึงกับส่งเตียงดังกล่าวคืนให้คุณหวังเสี่ยวเฟยไปในทันทีซึ่งก็มีข่าวว่าคุณหวังเสี่ยวเฟยนั้นให้คนไปไลฟ์โชว์ฉีกเตียงนอนต่อหน้าทุกคนจนมีคนมาเข้าไปดูหลายสิบล้านวิวเลยทีเดียวเพื่อจะบอกว่าเขาไม่ต้องการเตียงที่ต้าเอสเคยนอนกับสามีคนใหม่ของเธอ อย่างที่เห็นในภาพค่ะ เป็นอะไรที่แสบร้อนถึงพริกถึงขิงมากๆและว่ากันว่าคอนโดในไต้หวันของเธอนั้นก็ซื้อด้วยเงินของอดีตสามีแต่จดทะเบียนเป็นชื่อของคุณต้าเอส คุณหวังเสี่ยวเฟยยังเปิดหลักฐานค่ะว่าเครื่องประดับและรองเท้าที่เธอสวมใส่ในพิธีแต่งงานนั้นก็เงินเขาซื้อเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้นะคะคุณต้าเอสนั้นพยายามจะยุติศึกค่ะโดยการไม่ออกมาให้ข่าวอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กลายเป็นว่าฝ่ายแม่ของเธอแล้วก็แม่ของอดีตสามีนั้นต่างมาสาดโคลนใส่กัน มีทั้งเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องยาเสพติด และการครอบครองทรัพย์สินจนทำให้คุณต้าเอสต้องออกมาอธิบายบางเรื่อง และเรื่องราวมันก็บานปลายไปจนถึงขั้นที่ว่าคุณจางหลันแม่คุณหวังเสี่ยวเฟยยังออกมาร่วมเปิดโปงคุณหวงชูเม่ยก็คือคุณแม่ของคุณต้าเอสเนี่ยว่าพยายามแทรกตัวเข้าไปในชนชั้นสูง เพื่อยกระดับสถานะของลูกสาวสองคนของเธอ ก็เป็นเรื่องราวนะสาดโคลนใส่กันไปมานะคะ ระหว่างคุณต้าเอสค่ะ แล้วก็อดีตสามี ตอนนี้อดีตสามีแล้วก็มีแฟนใหม่ไปแล้วนะคุณต้าเอสก็แต่งงานสำหรับคุณหวังเสี่ยวเฟยและคุณต้าเอสนะคะได้พบเจอกันในช่วงปี สองพันสิบ คุณหวังเสี่ยวเฟยก็เป็นนักธุรกิจชาวจีนตามข่าวนะคะก็บอกว่าทั้งคู่นั้นแอบคบกันอย่างลับๆเพียงแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นก็ตัดสินใจมั่นกันทันที และในช่วงปลายปีเดียวกันนั้นค่ะคุณต้าเอสและคุณหวังเสี่ยวเฟยเนี่ยก็จดทะเบียนสมรสกัน ก่อนจะจัดพิธีแต่งงานกันในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ทั้งสองก็ครองรักกันมาได้ สาม ปีนะคะ ช่วงปี สองพันสิบสาม คุณต้าเอสก็ตั้งท้องลูกคนแรก และคลอดลูกสาวคนแรกของพวกเขาออกมาในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันสิบสี่ ต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบหก คุณต้าเอสก็คลอดลูกชายคนหนึ่งกระทั่งช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ประกาศข่าวนะคะว่าเลิกกันแล้ว หย่ากันแล้วอย่างเป็นทางการ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะ คุณต้าเอสก็มีข่าวดีครั้งหนึ่งว่าเธอได้แต่งงานกับนะคะคูจุนยอบ ซึ่งฝ่ายชายนั้นได้ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมของตัวเองด้วยการพิมพ์ข้อความขนาดยาวอีกทั้งขอให้แฟนๆสนับสนุนและอวยพรให้กับความรักครั้งนี้ของเขา คุณคูจุนยอบนะคะก็บอกว่าเป็นความรักที่รอคอยมานาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะคะ ขอให้ทุกเรื่องนั้นผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ เรื่องราวของคุณต้าเอสและคุณหวังเสี่ยวเฟย ตรงนี้นะคะ คุณต้าเอสก็แบบทวงค่าเลี้ยงดู แต่สามีเก่าก็โต้นะคะ บอกว่าจ่ายไปแล้ว สองร้อย ล้านบาท แถมยังบอกว่าเตียงที่แบบนอนกับสามีใหม่เนี่ยก็เงินของเขาเอง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวคุณต้าเอสค่ะ หนึ่งในซูเปอร์สตาร์ชาวเอเชียชื่อดังนะคะ ข่าวคราวว่าเธอจะหวนกลับคืนสู่วงการ แต่ตอนนี้ก็ยังคงเงียบอยู่และขอทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ